มาเรามาดูพี่ชายผม
เริ่มที่กิโล
โชว์โชว์กันต่อ
อันนี้เริ่มแต่หนึ่งเลยครับ
อันนี้อันนี้อยู่สวิตช์มาหน้าจอ ไอ ดี พี่ชายผมนะ ไอ ดี พี่ปอมตอนนี้จงรีพี่ปอมเขา ซี สองแล้วเขาจะนำร่องให้ก่อน ว่าจะไปได้ถึงว่าจะไปถึง C เท่าไหร่ ขอขอดูเพจที่เตรียมมาหน่อยสิครับพี่ปอม
เพศเหรอ
เจ็ดรวมแล้วก็เกือบสองหมื่นพอดีตัวจริงตัวจริง พี่ปอมไปก่อนแล้วพี่แบงค์รอบกี่โมงครับเนี่ย
One client, two clients, three clients.
เดี๋ยว เกี่ยวไรกับพี่ตอนนี้
เอาโอเคพี่แบงค์
กดไปแล้วสิบโลอย่างเกลือ
เฮ้ยสิบโอแบบเงียบไม่บอกใครด้วย
อืมไม่รอ
เราเช็ด
ไม่รอเพื่อนๆพี่น้องมาช่วยกันเชียร์
เอาแล้วนะเวลา
มามามา
ได้เลิกยามดี
ปรับเวลายังเอาเวลากี่โมง
วิ่งกดผิด เนี่ยแหละค่ำคืนเนี้ยแหละโพเพ
โอเค อันนี้เริ่มเริ่มจากหนึ่งเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะมาทำไมเริ่มจากหนึ่ง
จริงๆไม่น่าเอาดาบมาเลยอ๋อสี่มีอยู่สี่
อ๋อสี่สี่
มามาเป็นกำลังใจให้พี่ปอมกันก่อน
ไล่ ไล่ให้เป็นสิบก่อนหรือว่าสิบไปเลยดี
ไปเลย
ไปเลยครับผม
แหมจะมาเอาน้ำจิ้มอะไรตอนนี้
ไปแล้วนะ
ไปครับ
สี่ไปก่อน
จะกดไวๆนะ
อืมอืมอืม
ไปได้พอเยอะ
เฮ้ยรัชมาทำไม
เออตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ขัดห้าไป ขัดห้าไปแล้ว
ถ้าท่าอันที่สองแล้วหรือเปล่าพี่ปอมอ่ะ
โอ้โหแล้วเหยียนเฟยผมล่ะ
เออต้องได้เหยียนเฟยนะน้องอย่างน่ารักต้องมีไว้ในตี้ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่ง
เออขาสวยเก็บไว้ก่อน
อ่าสื่อ
ไปเล่นเนื้อเรื่องมาสนุกดีนะ
ได้ครับเนี่ยเดี๋ยว
น้องเก่งดีเล่น
เดี๋ยวดูพี่ปอมเสร็จจะเล่นต่อ
เนื้อเรื่อง
ยี่สิบสี่ไปแล้ว
เอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
้ยไอ้
มาไง
รู้ไปตรงจับแล้วเนี่ย
ไป ตีสอง
แล้วก็
เดียว
แล้วก็ไม่เลย
<laughs> ใจเย็นๆอาจจะมาเร็วหน่อยก็ได้ตรงรี่ สามสิบสี่ เฮ้ยไม่ออกก่อนเลยเหรอ
เริ่มร้อนโอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อื้อหือ
ขอเย็นเฟยสักตัวสองตัว
ไร้วี่แววของ เฟย
เฮ้ยแต่นี่ก็มีอาวุธมาด้วยนะก็ยังแถม แถมอ่อน
อาวุธที่ไม่ใช้นี่
ก็จริง
ไปย่อครับเก็บย่อ
สี่สิบสี่ไปแล้ว
โอ้ย
One client, two clients, three clients.
รู้สึกว่าจะ โนยมา
อยากได้โนซีมากเลยตอนนี้
เฮ้ยไม่ เห็นไฟออกยากอะไรขนาดนี้เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เกียวหน้าอีกแล้วอ่ะ
เอ้ย อันนี้ก็แจกด้วยไม่เหรอ
เหนียวเหนียว
เออให้เยอะเกิน
สงสัย
สามตัวแล้วเนี่ย
ไปเอา เตียวหน้าแล้ว
เพชรก็ล่อยหรอ
เลยเลย
โอ้โหหลุดเลย
อืม
ห้าสิบสี่แล้ว
เดี๋ยว
ครับเซฟมาจากไหนครับ
เจ๊เจ๊หนิงมา
มายังไงครับ
เจ๊หนิงมาหาพี่จงไง
เอ้ย เชิญเลยวะเนี่ย
นะมีโอกาสไม่ได้
รอบนี้
อันนี้เท่าไหร่ละ
จง
รอบนี้รอบนี้จงลี่อาจจะมา
ต่อไป ตอนนี้หกสิบสี่แล้วมั้งพี่ปอม
อ่าอันนี้คือสิบนี้หกใช่ไหมเจ็ด
ใช่ใช่สิบเนี้ยสิบนี้หกสิบสี่
สี่ โอ้โห อ๋อ อือหือ
เอ้ย เข็มปัด
เต็มโควต้าเต็มโควต้าแล้ว
เอ้ยมาแล้ว น่ารักน่ารักน่ารักอาร์ตสวยจริงๆตัวนี้ทำมันน่ารักมากนะขาสวยมาก
Bathe in moonlight.
ฟังเวอร์ชันญี่ปุ่น
ยังเลยฮะ
ฟังแล้วครับผม
เสียงเกินวัยเลยอะ
เสียงเกินอ่ะ
เออแต่เสียงมันดูแบบ แก่ๆไปเลย
คนละโลกกับเสียงภาคอังกฤษเลยนะ
อืม
Toodaloo.
มา
อืม
เอ้ยดูขอดูหน่อยอ่ะหมุนหมุนให้ดูหน่อยนี่เป็นงานเป็นงาน
อืม
อยากอยากรู้ว่าขาเย็นเฟยกับขานายน้อยอันไหนเล็กกว่ากันครับ
นี่จะให้นายน้อยขาสวยสุดในเกมให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
รู้สึกว่าขาขานายน้อยจะเพรียวบางกว่า
เพียวมากนะขานายน้อยเพียว มากเลยจริง
Wanna come over for tea?
เฮ้ยมาสักทีปู่
มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ๆนี่เท่าไหร่นะเจ็ดสิบสี่ป่ะ โอ้โห
โอ้โห
เต็มโควต้าของจริง
โอ้โห
ร้าย
ความวาเนียซอส พวกอาวุธสี่ดาวนี่แม่งน่าจะล้นอะ
Toodaloo.
มามารอบนี้มาชัวชัว
อืม
อยู่ที่ตัวอะไรละ
มามาสองทองเลยรอบเนี้ย
เฮ้ยสองทองเลยเออ ดวงดีเกิน ไปแล้วไปแล้ว
Silly
มาแล้ว
ครับ
เฮียแล้วตู้นี้มันหลุด
churl,
ครับ
silly.
เฮ้ย
หลุดได้ด้วยนะ
โอ้
ยันเฟยมาก่อน
ยแถมแถม
นี่ห้าห้าดาวนี้คือมีโอกาสหลุดด้วยนะ
แถม
ดูแล้วจำได้เห็นแล้วว่ารอบสุดท้ายมาแล้วเนี่ย เฮ้ย
อืม
ตื่นเต้น
ว่าไม่บอก บุญปอมนะ
น้องอย่าอย่าเพิ่งชะล่าใจ
<laughs>
จงลอก
ดีลูก
โยหมดไปแล้ว
พี่ก็ไปเยอะ
เฮ้ยโนเอลแถมอีก
เฮ้ยเอล
แล้ว
แต่นี่ก็ซีหกไปแล้ว
แถมเยอะ อืมสีหกหมดแล้วแหละสี่ดาวโอ้โหชิชิ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยโอ้เจ็บ
โอ้โห
โอ้เจ็บ
ครั้งที่แล้วก็หลุดครั้งที่แล้วก็หลุดจีฉีมา
เออเดี๋ยวโลกในกระตาโตเลย
ทุกคนตัวนี้
ถ่างตาดูเลยว่านี่มันจริงหรือเปล่าโอ้แถมสี่ดาวไปเยอะมากเลย <laughs> เหมือนปลอบใจ โอ้
Sunlight, but
ท้อแท้
อย่าเพิ่งยอมแพ้
ที่ดีนะที่ดีนะ
ยอมแพ้ไม่ใช่ทางของนาย
หมดกัน ได้แค่สีเดียว
โอ้ อาจจะมาก่อนก็ได้ใจเย็นๆพี่ปอมสู้เขา
Silly churl, Billy churl, silly Billy Hilly.
ผมทำเพื่อปู่ขนาดนี้ทำไมปู่ทำกับผม
อืมโอ้โหไดโอน่าออกเยอะเกิน
อือหือ เดี๋ยวหน้า
เอาจริง ไดโอน่าออกเยอะมากเลย ปอมครับน้องเจนถามว่าชีชีนี่ชีชีนี่กี่ดาวแล้วนะ
อันนี้ทูร้านอะไร ครับ
เพิ่งเพิ่งซีหนึ่งเมื่อกี้เลย
อ๋อพี่ปอมเพิ่งได้ซีหนึ่งเมื่อกี้เลย แต่น้องขำห้าห้ายาวมากนะ
Wanna come over?
<laughs> อย่าบอกนะว่าได้ทองดี
ใจเย็นเฮ้ยมารัวๆ
เฮ้ย
เจมส์ตีหกครับ
สีที่สาม
ตีหกแน่นอนครับ
โนเอล ก็ก็ถ้าพี่ปอมเขาจะจงลี่ซีหกยังไงมันก็คงหกก่อนแน่นอน
เฮ้ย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 เดี๋ยวใจเย็นใครบอก เฮ้ยแม่งจะหมดเพชร
ใจเย็นใจเย็น
เฮีย
ได้เท่าไหร่สี่สิบกับ
มึงเอาอะไรมาให้กู เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเฉย
เอ้ย
โอ้โหดวงโคตร
อะไร
อุ้ย
ค่ะ
อย่าเรียกว่าดวงเลยน้อง หมดไปเยอะ
เอาเรื่อง ขอบคุณคุณอารยาด้วยนะครับสำหรับร้อยดาวแรกของช่องเราเลย
เพิ่งได้ถึงทอง
<laughs> มาพร้อมกับจงลี่ของปอมเลยนะเนี่ย
Client, two clients, three clients.
ไอ้เหี้ยมึงก้อนถือก้อนเกลือเนี่ยเนี่ยก้อนเกลือ
โอ้ยก็ใจเย็นใจเย็นขอบคุณคุณอารยาด้วยนะครับแหมร้อยดาวแรกมาเลย มาเป็นกำลังใจให้พี่ชายผมนี่เอง
ครับ โอ้โห
เอามามาอีกตัวมา
โอ้ย
มีแถมมาด้วยฮะ
ร้านไหนรับเติมเกนชิน
อืม
มาเป็นสปอนได้นะครับผมจะเติมแล้วเนี่ย
สปอน สปอนเติมเกมมาได้นะครับเข้าได้นะครับ
เพชรเพชรจะไม่เหลือแล้วครับ
เฮ้ยแต่ก็ถือว่ามาเร็วนะไม่เจ็บไม่เจ็บมากอย่างนี้ยังพอใช้ได้อยู่
เมื่อ
Bathe in moon.
เมื่อที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบกว่าเอง
ยี่สิบกว่าปะยี่สิบเออไม่ไม่เยอะ
เฮ้ย
ยี่สิบกว่าจริง
ยี่สิบเหรอ
ยี่สิบกว่าประมาณสามสิบเองเพราะตอนแรกพี่ปอมเปิดมาพี่ปอมเหลืออะไรแปดพันอ่ะ
โอ้โห
พี่ปอมมาดวงดีนะจริงๆแบบยี่สิบสามสิบออกบ่อยมากเลยอ่ะ
เติมไปตั้งเยอะได้ ไหมดาว
ไอดีเราแม่งแปดสิบแปดสิบแปดสิบตลอดเลย
One client, two clients, three clients.
แปดสิบห้า
ขอไม่ขอไม่ถึงขนาดนั้นได้ปะวะ
แปด
ไม่
แปดสิบ
ห้าออก
ใช่
ที
ใช้ซีล่าสุดของพี่ก็สิบเอ็ดนะ
สิบเอ็ดเหรอ
แปดสิบเอ็ด
อ๋อแปดสิบเอ็ดเออจริงๆประมาณแปดสิบอะไม่ไม่ถึงกับแปดสิบห้านะไม่เคยถึงขนาดนั้นอย่าไปทักดิเดี๋ยวถึง
ไม่เอานี่ Sacrifice นี่ขัดห้าไปสองเล่มแล้ว
<laughs>
เนี่ย
ยังเหลืออีก
มา
เหลืออีกด้วยน่าจะน่าจะขัดห้าได้เล่มที่สามแล้วเนี่ย
<laughs>
เอานะเอานะ
วะ
แลกได้ปะร้านค้าเหลือกี่เม็ดอะ
น่าจะได้นิดนึง
เฮ้ยแต่ก็โอเคโอเคโอเคยังถือว่าไม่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 เลวนะ
ปลดลุงหน่อย
อ่า
ออกเร็วมาแล้วครับจงลี่ ซี สาม
Churl, Billy
ไม่
สี่
churl,
ใครอยากดู
สามเพิ่ม
ได้ขั้น
Billy,
ใครอยากดูจงลี่พี่ปอม
เพิ่ม
ซี หก นะคอมเมนต์เข้ามาเลยนะฮะเชียร์กันมาเยอะ
เพิ่มเลเวลสามครับ
เดี๋ยวมาแน่
นี่ขั้นต่ำคือจะเอา ซี สี่ นะขั้นต่
ๆไปไปไปอย่าไปถอยดิ คนมีดวง ไหนดูน้องยันเฟยสิเท่าไหร่นะ
ำนี่กี่ดาวอ่ะ
สี่สี่ป่ะ
ซี ซี สามเอง
อ๋อสาม
Sunlight,
อ่ะ
but when the moon's out, bathe in moonlight.
ปั้นลงอบิโชเลยครับ
อืม
ต้องลองนะ
เดี๋ยว ต้องขอศึกษาเอา
ว่าใช้งานยังไงเอาจริงๆเพราะไม่รู้ว่าเก่งจะเก่งกว่าคลีหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้ลองเล่นแล้วชอบท่าชาร์จโจมตีมาก
เดี๋ยวไปลองเล่น
Churl,
ในเนื้อเรื่องมีให้เล่นใช่ไหม
ครับ
silly Billy.
เนื้อเรื่องมีเนื้อเรื่องมันมาตอนที่เราจะไปเปิดไอ้ไอ้ถ้วยชาที่จะไป
อืม โอ้ยได้อีกสิบสามในบวกกับเพชรที่เหลือน่าจะได้จะเกือบยี่สิบป่ะ
แล้วนะ
Huh?
งบน้อยก็ไปทีละดวง
<laughs> อยู่ดี ลดลดกำลังเฉย
Toodaloo.
อย่าผ่อนเลยครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
<laughs>
เฮ้ยเปิดน้อยเกมไม่ให้นะ
พูดงี้ MellowMae จะเติมให้ใช่ไหมครับ
ผ่านไปก่อนเลยครับรอรอโดเนท <laughs> แต่จริงๆพี่ปอมออกยี่สิบสามสิบบ่อยมากเลยนะ
ก็เติมไปเยอะไง
อืม
เจ็บมาเยอะไง
แต่
เจ็บเยอะแล้ว
คือวิธีวิธีที่ให้ออกช่วงยี่สิบสามสิบโลแรกคือต้องเติมเยอะๆใช่ไหมครับ
ช่วงแรก
ใช่ครับต้องต้องต้องเก็บกันตีประมาณแปดสิบทีก่อนครับ
อืม
ทีต่อไปถึงจะออกเร็ว
ช่วงแรกก็เติมเยอะนะแต่ก็ไม่ออกขนาดนี้เลยนะ
เก็บ เก็บมาหนึ่งครั้ง
อืม
Toodaloo.
เหลืออีกเจ็ดเม็ดสุดท้าย ม่วงยังเห็น
ม่วงยังไม่มาให้เห็นเลย อ่า บอกปุ๊บก็มาปั๊บเร็วหน้าไปอีก ตัว
Wanna come over for tea?
โอ้โห
โอ้ยมาจริงว่ะ
นี่จะซี หก คิดว่าซี
เอ้ย
หก ตัวที่สองแล้วเนี่ย
รอบนี้น่าจะได้เออน่าจะได้จริงๆนะเนี่ยซีหก
ไม่ตัวเดียวแน่เลย
โอ้ยหาจริง
รักน้องนะแต่อย่าเพิ่งรักตอนนี้เลย
นึกถึงตอนที่เราเปิดหาครั้งแรกที่จะเอา
เดี๋ยวหน้าก็เป็น
ซี หก ให้ได้เลยนะ
คอสีดาวที่ที่ที่มีประโยชน์เลยนะ
อืม เฮ้ยแต่เก่งเก่งจริงๆใช้คู่กับอันติน้อยดีน้องเก่งโอ้มาอีกแล้ว ยันเฟยไปอือฮือโนเอล
โอ้ โอ้โห นี่ก็น่าจะ ซี หก ตัวที่สองแล้วเหมือนกัน
อืม
แบบนี้บอกเลยว่า แฮงเอาท์ก่อนอันดับแรก
Toodaloo.
หมดแล้วครับอีกสองลูกสุดท้ายก็คงไม่ฟ้า
เฮ้ยยังแรกได้อีกสองเม็ดดิ
อื้อหือยังจะเอาทุกให้สุดทุกเม็ด
เขียน เขียนเขียนจนสุดเอ้ย ไหนดูซิสองเม็ดสุดท้ายอาจจะมาก็ได้โธ่ พี่ปอมดวงดีอยู่แล้ว
One client, two clients, three clients.
ช่วงหลังนี้รู้สึก มองมันแบบไงไม่รู้
อืมเกลือมันอยู่คู่กับเกมกาชาอยู่แล้วอย่าไปคิดมาก
เติมอีกนี่ไม่รู้ว่านี้จะอยู่ยังไงแล้วเนี่ย ถึงถึงมันใกล้จะหมดเดือนก็เหอะ
Huh?
โอ้ยเดี๋ยวรอดูอัปเดตว่ารอบนี้จะไปขาดอีกกิโล เฮ้ยเทหมดหน้าตักของจริงว่ะมอส
Toodaloo.
หมดแล้ว
โอ้ไม่ยอมเหลือไว้แม้แต่เพชรสักเม็ดเดียว
ให้เหลือ ให้เหลือ
อื้อหือ
อย่าให้เหลือ
เราต้องคว้าให้สุด เพื่อไม่ถึง
Wanna come over for tea?
อย่าเอาอย่าเอา
ดูสิจะ ความพยายามนี้ได้อีกสองทีจะเป็นจุด
สิ่งที่ขวางกั้นเราก็แค่โชคชะตาเท่านั้น เออ
เป็นโชคชะตาที่ system ไม่ได้ระบบวางไม่ได้วางไว้ให้
Huh?
ทีสุดท้าย
สุดท้าย
ทีสุดท้าย คือฟ้าสว่างเลย
Toodaloo.
เดี๋ยวไปล บ้างเนี่ยหรือว่า
ไป
อย่าง
ไปเริ่มเล่น
เดี๋ยวขอ ขอไปซับน้ำตาก่อนเดี๋ยวมาว่ากันใหม่
เนื้อเรื่อง
<laughs>
โอเคครับ
ไปเล่นในเรื่องดีกว่าปะ
เออ
เล่นเนื้อ
เอาเอา
จบแบบเงาเงา
เรื่องก่อน
ใครอยากดูพี่ปอมต่อ
อุ้ยแต่ไปดู
part สองนะคอมเมนต์เข้ามานะไลค์เข้ามานะเป็นกำลังใจให้พี่ปอมหน่อยนะไปให้ถึง ซี หก
อื้อหือ
ไปให้สุด
ไปให้สุดนะ จะได้